สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่ายพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวมาอีกแล้ว หลังจากที่ฮ้อนมาหลายมื้อเนาะ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง แดด ลมเย็นๆ หลายเขตหลายพื้นที่หลายเจ้าก็สิเกี่ยวข้าวแล้วก็มีเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็เกือบแล้วเบิดซุเจ้าเบิดซุท่งแล้วพี่น้อง แนมลงท่งบัดนี้แปนเอิดเติดเนาะ เบิ่งแหน่ โล่ง เกี่ยวจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่คือสิแล้วเกือบเบิดทุกเจ้า มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวนายายลุนพี่น้อง เขาเจ้าพุ้นแล้วก็มีแล้ว ท่งข้างๆ เขาเจ้าก็แล้วแล้ว เขาเจ้าเริ่มปล่อยงัวปล่อยหยังแล้ว แล้วข้าวก็สิได้ปล่อยงัวเนาะ บ่ต้องเลี้ยง สิกลับมาเลี้ยงงัวอีกทีก็พุ้นละ สิลงนา ตกกล้าอีกรอบ แต่ว่านาบ่าวหมีก็ยังบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายก็หลายเติบอยู่ นี่แหละเหลือแต่แถวนี่นาบ่าวหมี เลียนแถวขึ้นมาเลียนนี่เนาะ กลับขึ้นไปพุ้นละ พุ้น คันแม่นหลายคนพร้อมกันกะ 2 มื้อคือสิแล้ว มันสุกเบิดแล้ว บรรยากาศลม ลมแฮงแฮงมื้อนี้ บ่ค่อยฮ้อนแดดปานใด อันนี้เป็นข้าวอีเตี้ยขาวพี่น้อง ข้าวพันธุ์ขาว มันสิเตี้ยกว่าข้าวพันธุ์อื่นเนาะ แต่ว่าของยายลุนก็แล้วมื้อนี้แหละ ยังเกี่ยวอยู่ ยังเหลือนาอีก 3-4 ไฮ่ เพิ่นก็เลียนแถวลงนี่นี่ แค่นี้ของยายลุน ที่เหลือสิเป็นของนาบ่าวหมีเบิดพุ้น ไปฮอดพุ้น ทางพุ้นก็ยังอยู่ ป๊าด ลมแฮงพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงแฮง อากาศเย็น ของเจแหล่ก็ยังขนข้าวอยู่พุ้น ยังบ่ทันแล้ว มื้อนี้ก็แบ่งเป็นหลายทีม ของลุงเลินก็มัดข้าวขนข้าวพร้อมพี่น้องพุ้น อันนี้จะเป็นนาเจแหล่ เพิ่นยังขนอยู่ มัดพร้อมขนพร้อม มาเด้อ กินน้ำเย็นๆ เด้อ โอ้ย ยังเหลือจักไฮ่ ข้าวเจ้าก็สิเกี่ยวเลยแล้วว่ายายลุน เพราะข้าวเจ้าเพิ่นนั่น 3 ไฮ่ น้ำเย็นๆ จ้า
กินทั้งส้ม กินทั้งข้าว กินทั้งน้ำทั้งใน
ปาด มีของส้มของหวาน
ข้าวก็มี
ติ๊บข้าวก็มีจ้าพี่
เตรียมพร้อมพี่น้อง
ข้าว ไผหิวส้มก็กินส้ม
เนาะ มันหิวข้าวยังเนาะ
อันเขียวๆ ในไฮ่นามีแต่ผักกะแยงนะพี่น้องจ๋า บ่ได้ค่อยมีหญ้านี่
มาเด้อ
เห็นบ่ อันเขียวๆ นี่คือผักกะแยง
สมบูรณ์มาเด้อ กินส้ม
เกี่ยวข้าวเจ้าของบ่มีไผบังคับดอกพี่น้อง นอกจากบังคับเจ้าของเองเนาะ แต่ว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพักบ่ได้เด้ เจ้าของนาบ่พานั่งคือนั่งบ่ได้ อันนี้นะกว่าสิขึ้นเนี่ย พักอยู่สามรอบสี่รอบ พักกินน้ำ พักกินข้าว พักกินส้ม ขนาดกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยังถือติ๊บข้าวลงมาพร้อม อายายบุญบ่มาพักนำเขาติ
มียามใดก็กินยามนั่นล่ะค่ะ
มีฮอดส้มมะขาม หมากสีดาสุก ทอดเหงือก
มาแต่ไส
มาแต่เทิง
แต่ว่าต้นนี่หวานนะ ต้นน้อยหวาน
แซ่บอยู่
ท่านผู้ชม มายายบุญมาพักผ่อน แต่มื้อนี้ก็โอเคพี่น้อง ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่แดดฮ้อน บ่มีลม มื้อนี้นะลม
แต่สิหวานได้เมื่อวาน
คันฮอดนาเฮาแล้วมันฮู้จักความเฮาแหกตอนเกี่ยวทำอิฐกะลม
ก็พอได้เมื่อวานแดดมันก็สิลม
เอ้า ก็มันนาคนอื่นมันจะไปต่อใส่เนาะ
แม่นมา
จ้า
อันนี้ก็ของยายลุนในรอบสองพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้ก็คือแล้วเบิดสู่ไฮ่เนาะ
เด้อข้าวกินบ่น้ำ
เลือกกินว่าสิกินข้าวหรือกินน้ำ น้ำอัดลม น้ำส้ม น้ำหวานพี่น้องจ๋า
มีหลายน้ำอยู่เด้อ
กินมาคุณพ่อว่าแซ่บไปปากว่าเจ็บท้อง แซ่บขนาดกินนะ
น้ำอัดลมบ่มีอันซื้อมา 40 กว่าขวดพี่น้อง สิฮอด 50 แล้ว มื้อนั้นซื้อมา 30 ขวดเบิด
แม่มึงนั่นแหละ
ซื้อมื้อก่อนซื้อมาอีกน้ำอัดลม 24 ขวด
กินแต่อาบอัดลมมีแต่ผู้น้อย
ๆ บ้านนี่ซื้อมาแต่บ้านคึมอีก ทั้งกินทั้งอาบ
นาสวรรค์ทั้งกินทั้งอาบ
โอ้ย น้ำแข็งก็บ่ใส่ไปเย็น
จ้า อยากตกอยากตก
นั่ง
พ้นก้นลงมาสิมานั่ง
น้ำอัดลม น้ำแข็ง
เฮาอะ
โจมไป
คันบ่อยากให้มันอ้วนน่ะ เปิดฝามันถิ่มไว้ ลมมันก็สิออกเบิด เพราะว่ามันอัดลมไว้
แม่นบ่ กินเข้าไปแล้วโป่งลมอยู่เฮา
อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่แปนเอิดเติดเด้พี่น้อง สิแล้วเบิดสู่เจ้าเนาะ
แปนแต่ท่งเฮานี่แหล้ว ท่งอื่นนี่ใช่ยัง
เนาะ
เฮาก็ไปเอาเงินบาทจ่อยัง ท่งนั้นกันนะก็ยังติด
เกี่ยวข้าวแล้วก่อนผู้อื่นน่ะดีแล้วพี่น้อง ดำนาแล้วก่อนผู้อื่นก็ดี พอเจ้าของแล้วแล้วก็ไปหารับจ้างเนาะ รับจ้างดำนารับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้าง ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ นี่ ก็หาเงินพร้อม เขาจ้างบ่แพงพี่น้อง อยู่บ้านบ่มีวันละ 200 บาทเนาะ แต่ว่าเขตอื่นแฮ่งจ้างถูกกว่าบ้านเฮาเด้ คือโซนทางน่ะวันละแสน 100 กว่าบาท บ่ได้ฮอด 200
บักใจคือบักมอนว่ะ
เขาบ่ได้เข้าเรียนรอบบ่ายบ่
เขาเลิกแล้วได้ ค่ำเลยแหละ คนใช้ได้ขับรถนะ บักอ้ายนะอยู่ถึง
3 โมงครึ่ง 4 โมงแล้วพี่น้อง บ่าวหมีก็สิบ่ได้ซอยเด้ อุ้ย 50 บ่เด้ 3 โมง 50 แล้ว สิ 4 โมงแล้ว บ่าวหมีก็สิไปเที่ยวงานบุญก่อนพี่น้องจ๋า เปลี่ยนกันไป เพราะว่ามื้อนี้เจ้าของนาเพิ่นมาเนาะ มื้อวานเจ้าของนาเพิ่นไปงาน สาววัน สาวแสง สาเหตุที่มานะ หมดเงิน
เก็บเสื้อผ้า
ก็เลยมาไว ตอนแรกเพิ่นว่าสิมามื้อนี้ แต่พอดีอยู่ดอก มื้อนี้ก็แล้ว นี่ยังเหลืออยู่แค่นี้พี่น้อง ของยายรุ่นนี่ 3-4 ไฮ่เขานี่ กับไฮ่นี่ แต่ว่าแป๊บเดียวแล้วเนาะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าที่มันกำลังสุก 4 ไฮ่ อันนี้ข้าวขาวมันกรอบเบิดแล้ว
ค่ะล่ะค่ะ คนใส่ครับ
เอาของลุงเลินนี่จะไปคนซอย
เขายังบ่ทันคน ยังมัด เพิ่นสิมัดเบิด
เออ เพิ่นสิถ่าคนรอบเดียว พี่น้อง ขนาดแดดแบบนี้นะ เสียงฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ ลุงเลินเพิ่นก็สิฮื้อเบิดมื้อนี้ แต่ว่ากองข้าวเพิ่นนะยังบ่ทันได้ปั่นเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าอัน
โอ้ย บักห่ามึงทันฮอดทาง
เพิ่นสิได้จักกระสอบ
มื้อเจ๊จะปั่น
ขึ้นฮอดทางก็ให้เด้
ปาด ขนข้าวเต็มรถพี่น้อง ซีมอนพรไซพุ้น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง
แต่ว่าข้อยเจ็บหลังแล้วข้อยก็เจ็บมาเลย
เพิ่นกำลังคลานคือกุ๊กก้อยกุ๊กก้อยพอดี
เอายายมาเกี่ยวอยู่พี้แล้ว สิมาเกี่ยวอยู่บ้านบ่บัดทีนี้
ลูกสาวมาเกี่ยวเอาเนาะ ให้แม่เมือซอย
อันบ้านแม่ยายมาดำนาดำหลังพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวแม่นบ่ นาดำนะ ตัด เริ่มตัดแล้วบ่
เริ่มตัดแต่ว่าอันนี้ว่า
ลูกสาวเพิ่นก็มาเกี่ยวซอย
คือปากคักขนาดเลย แบบกอบเกรดเอเลย
กอบเกรดเอ
อ้าว
หน้าบล็อกเดียวกันเลยอีได้
เว้าก็คือกัน นิสัยยังอันเดียวกันเบิด
เอาบักโกนะ บ่คือหมู่
สังเกตคักแล้ว โกนะ อันเดียวกันกับแม่นะ ความเว้า
ก็บ่แปลกดอก อันคือพ่อคือแม่ก็ดี แต่ว่าถ้าคือเฮือนข้างบ้านคือสิบ่แม่น
พอดีแล้วพ่อใหญ่เลินเราสูตร
เอาไผสิกินข้าวกินนะแม่ เจแหล่พี่น้อง พอลงมาเกี่ยวได้ไฮ่เดียวหิวข้าวว่าซั่น
กินไปจ้องแล้ว ลงมานี่
มีทอดเหงือก กินส้มมะขาม มื้อนี้ก็สบายสบายบ่ฮ้อนเนาะ
คันคนบ่ฮู้นี่เขาสิท้วงว่าเอาหญ้ามาทอดใส่ได้เด้ มันมีแต่ว่าสิไข่แล้วมันเฮ็ดกะ
แต่เก่าน่ะสิมอดทอดใส่น่ะ เขากินมันกรอบน่ะ กินเบิด
ทอดออกมาใหม่มันกรอบ เอาหัวสิไข่น่ะ
บ่ได้ย่างเด้อ เขาหย่ำกรอบกรอบอัน
เออ ข้อยอยากฮู้ว่าอันเพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าของหั้นเด้ บ่กี้แต่ยังน้อยหั้นเด้ อันเพิ่นยังน้อยนะ
แต่กี้มันอ้วนๆ
อันเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นยังตู้กันยังไปขุดกบ ทางเพิ่นทางผู้น้องว่า กูได้นี่ กูได้นี่ กูยัง กูนี่ ไอ้ เสียงหลงกัน หลง บ่จื่อฮอดเจ้าของอะเด้
ซิมอนพรชัยตอนเขายังน้อยพัด
สิเพิ่นบ่จื่อ
เขาอ้วนเด้ อุกปุกอยู่ เพิ่งสิมาอันยืดห่างช่วงนี้แหละ ปีนี้พี่น้อง เพราะว่าเขาก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะ อายุ 14 แล้ว
ตอนเริ่มต้นถ่ายคลิปหัวโปก้นจ้อย ขาน้อยๆ มีแต่มะพร้าวไว้กับขาเขามีแต่เอ็น
หัวขวัญเจ้าของยังว่าเขาไปเบิ่งแล้วกะเจ้าไอ้น้อง หัวเอียกอียากอยู่
เนาะ เขาจ้อยหัวเขาโปะเนาะ หัวใหญ่ใหญ่ตะกี้นะ
หัวงาม
ตอนนี้เขาใหญ่แล้ว
หัวโปะ
ว่าตัวนี้มึงตัวนี้กูเขาบ่จื่อ
บ่าวหมีก็สิได้เข้าไปในเมืองพี่น้อง ไปงานแข่งเรือมื้อสุดท้ายเนาะ ก็สิไปออกจากบ้าน 4 โมงก็สิมาก็พุ้นแหละ 2-3 ทุ่ม ชั่วโมงกว่า ขี่รถไปชั่วโมงกว่า เพราะว่าจากบ้านบ่าวหมีไปตัวเมืองสะหวันนะเขตก็ 70-80 กิโล
มันฮอดทางดำนะกะ
แต่บ้านเฮาไปคือว่า 90 โล
สะหวันไปนะ มื้อก่อนก็สาวแสงนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปพี่น้อง แต่บ่าวหมีบ่กล้าไปดอก
บ่เคยขี่บ่
เฮาสับเที่ยว
โอ้ย ไปกับอำมาลานะแค่ชั่วโมงเดียว บิดรถ บิดรถ 90 อำมาลาน่ะบิดรถน่ะสุดยอด
มันสิบ่ฮู้จน
บ่ได้ยินหยังหูได้อื้ออื้อ ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะใส่ส้นสูงผู้ใด มันแซงเบิดสุคันอะรถน่ะ พืชว่าพืชอำมาลาพี่น้อง นางขับรถบ่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์หยังแล้วแต่นางน่ะแบบบิดน่ะ
บิดอย่างเดียว
เออ
บ่ได้ย่านคุ้มย่านโค้ง
บ่ มอเตอร์ไซค์ยังว่ามันแบบมันลื่นมันไปเรื่อยๆ แต่ว่ารถใหญ่นี่ มันคุมหลายมันกระโดดตุ้มตุ้มตุ้มไปรถเด้
เนาะ มันลงเบิดสี่ตีน มันคันมันพุ่งแห่งเป็นตาย้านเลยเนาะ คันมันพุ่งสูงๆ แล้ว
มันเสียหลักมันก็ลงง่าย ตาย้าน
เดินทางปลอดภัยเด้อหัวหน้า ไปเรื่อยๆ ม่วน
สิเอาหยังเจแหล่สิซื้อมาฝาก
คนมันก็หลายถามแต่เจแหล่เนาะ
โอ้ย ข้อยเป็นคนบ้านนอก คนในเมือง
ที่ถามเจแหล่นะหนึ่ง
ว่า
นางบ่เคยไปไส ฝั่งไทยนางก็บ่เคยไปพี่น้อง บ่าวหมีฮะก็สิพานางไปครั้งแรกตอนนั้นงานแข่งเรือสนุมานอำนาจเจริญนี่แหละ นางบ่เคยไปเมืองถอกเมืองไทย ตลาดฝั่งไทยนางก็บ่เคยไป
ฮอดแต่ฝั่งของเบิ่งนั่นไปทิ่มของก็เฮ็ดอึกๆ เดี๋ยวมันจะข้างไป
แต่ว่าบ่แม่นว่า นางก็เคยไปแถวบ้าน ถ้าในเมืองหม่องไกลๆ นางก็บ่เคยไป บ่เคยไปเที่ยวนำหมู่จักเทื่อเนาะ เพราะว่านางน่ะ เกิดมาฮะกับกำลังเป็นสาวอายุ 14 ก็นางก็ได้ผัว นางก็มีลูก นางก็เลยไปไสบ่ได้ แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย แต่ว่านั่งอยู่นี่นะ มีแต่ยายบุญผู้เดียว
แม่น
ที่บ่ได้ไปอันประเทศไทยนำหมู่พี่น้อง
ไปมันช่วงเงิน
เราไปรับจ้างเก็บข้าวกับชาวบ้านพู้นบ้านผู้ใหญ่พู้น
บ่
เออ ได้เงิน 2-3 พันบาทพู้นเด้อ
เราไป
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ข้อยไปนำ
เออ เอาไป
แต่เราบ่เคยไปกรุงเทพฯเนาะ คือยายรุ่นนี่ไปตั้งแต่ยังน้อยจนเฒ่าจังได้มา คือยายลีนี่ก็ย้ายงานเป็นร้อยงานเลยอยู่กรุงเทพฯนะ หากะมาหว่างปี 2 ปีนี่ มาอยู่บ้าน
3 ปีนี่แหละ มันได้เฮ็ดนาน่ะ
3 ปีแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
3 แล้วเนาะ เออ ได้ 3 พอ
หากะมาอยู่บ้าน ตะกี้บ่าวแป๊บก็อยู่นำเจแหล่เด้พี่น้อง
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้อง ไปเกือบชั่วโมงซ้ำไปนี่จนสิออกประเทศไทย
ข้อยน่ะฮู้จักเบิด ถ้าบริเวณแถวเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑล ข้อยฮู้เบิด เคยไปเบิด รถไฟใต้ดิน รถไฟ BTS รถไฟราง รถไฟหยังได้ขี่เบิดแล้ว ไปเบิดซุหม่อง
มีแต่ข่อยแล้วเขาเอาหยังก็มึนตึบ
บ่ไปใต้ ใต้นะบ่ได้ไป ทะเลาะทะเล บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ทางนั้น
แม่น้องเหมยไปเลี้ยงงัว เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงสารพัด
ลพบุรี ไปอยู่แถวกรุงเทพฯ เลาะเป็นว่องแถวนั้น
แต่ว่าอย่างน้อยการที่เฮาได้ไปอยู่หลายหม่อง หรือว่าไปเฮ็ดงานหลายบ่อน อย่างน้อยก็มีประสบการณ์พี่น้อง ได้ความรู้หลายๆอย่าง ถึงว่าไปสิบ่ค่อยได้เงินได้ทองมา แต่ว่าก็หลักๆคือได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ เรื่องงาน เรื่อง
พอได้มีคำเว้า
หลายๆอย่าง
พอได้ไปนำหมู่ พอได้ว่า เออ นั่นข้อยก็ได้เคยได้อยู่นี่ ข้อยเคยได้อยู่เด้ พอได้มาเล่าสู่หมู่ฟัง
โอ้ย อย่าเว้าหลาย กุ้งปลาหมึกก็หั้นก็สิได้ไปกินอยู่กรุงเทพฯ อยู่บ้านมันสิเคยได้กินจักเทื่อ
โอ้ย อย่าว่าเถอะ ไปสิเคยได้กิน โลละ 10 พัน 20 พัน ยังบ่มีเงินซื้อ โลละ 20 บาทก็พี่น้อง
สมัยก่อนปลาบึกหาโลละ 20 พันเนาะ 18 พัน 20 พัน ปัจจุบันนี้โลละ 120
บ่ได้กินนะ
ตอนลงกรุงเทพฯใหม่ๆกับกุ้งก็บ่ได้แพง กิโลละ 80 บาท หมูตอนนั้นก็กิโลละ 70 บาท 80 บาท หมูปิ้งก็สามไม้ เจ็ดไม้ 20 บาทเนาะแต่กี้ แต่ซุมื้อเดี๋ยวบ่ได้ได๋ ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 12 15 พุ้นน่ะ หากินยาก ไม้ละ 5 ยังบ่มีแล้ว ของมันแพงก็ต้องเข้าใจพี่น้อง มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมันเนาะ ซุมื้อนี่ก็อยู่ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็แฮง เงินก็หายาก ของก็แพง ก็ต้องอยู่บ้านเฮาดีที่สุดพี่น้องจ๋า อยู่ไสก็บ่มีความสุขเท่ากับบ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮาถึงว่าสิบ่มีเงินเดือนเงินดาว แต่ว่าก็อยู่ได้เรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าบ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ อาหารการกินก็คันบ่มีก็แบกเสียมลงท่ง ถือแยงลงท่งก็ได้กินแล้วเนาะ ขุดปู ขุดกบ ขุดเขียด หาสอนกุ้ง งมหอย มันก็พอได้อยู่เนาะ สำหรับเงิน งานก็มีแต่ช่วงนี้ก็มีแต่รับจ้างเกี่ยวข้าว ที่ว่าเงินเดือนดี เดี๋ยววันละ 200 พุ้นน่ะ แต่ว่ารับจ้างอย่างอื่นบ่ได้เด้ คันขุดอีปูขายก็กิโลละ 20 บาท กว่าสิได้โลหนึ่ง 2 โลนั่น
สงสัยหัวสุก
ซื้อกินยาพาราเบิดตั้งหลายเม็ด แต่ว่าเขาซื้อก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อข้ามฝั่งไทยพี่น้อง กบเขียด อีปู แต่อยู่ลาวเขาบ่ซื้อ เพราะมันมีหลายแล้ว ขายตามตลาดเขาก็บ่ค่อยซื้อ
แม่น แถวลาว
เขาข้ามไปฝั่งไทย
แถวลาวเขาบ่มีไผซื้อเด้
โอ้ย เว้าแต่กี้ล่ะ ขายเห็ดปวก ขายอิหยัง ขายกบ ขายปลา ก็มีแต่ลงไปส่งอยู่ฝั่งแม่น้ำโขง ข้ามฝั่งไทยพุ้น แต่ซุมื้อนี้เขาก็ซื้ออยู่แถวบ้านเนาะ เขาส่งตลาด ไปไปไป ยาวยาวอีกจักรอบ บาดนี้ก็รอบนี้ก็ยาวเด้ เกี่ยวสุดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหมีก็สิบ่อยู่เกี่ยวแล้ว เกี่ยวซอยเขาอันแล้วสามสี่ไฮ่
ลืมของฝากนะ
เนาะ พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้นะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ สิเข้าในเมือง เที่ยวแน่ หยุดนำ เนาะ ทำงานพร้อมพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี เกี่ยวข้าว เย็นสบาย